ลูกเทวดาแม่น้อยปลื้มปนชื่นใจโตโน่เปย์นาฬิกาหรูเป็นของขวัญ ยกให้เป็นลูกกตัญญูอีกหนึ่งคนของวงการเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องและพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ ที่มักหาโอกาสพิเศษและวันสำคัญสำคัญมอบของขวัญเติมความสุขให้กับแม่น้อยสุดลมโชยคุณแม่สุดที่รักอยู่เสมอ อย่างล่าสุดวันที่ 14 มกราคม คุณแม่น้อยก็ได้เผยภาพสุดประทับใจหลังลูกชายสุดที่รักมอบของขวัญชิ้นพิเศษเป็นนาฬิกาหรูแบรนด์ดัง โดยงานนี้คุณแม่ก็ได้โพสต์โมเมนต์ดังกล่าวลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าลูกเทวดาก็แม่ดีใจนี่แหม ท่ามกลางบรรดาแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของลูกชายและชื่นใจแทนคนเป็นแม่กันยกใหญ่